ค่ะเฟิร์สข้าวตัง ซีรีส์ on แล้วขอสามคำให้คนข้างๆหน่อย แล้วก็มาพูดปุ๊บคนข้างๆก็ทำท่าตามคำนั้นๆ
อ๋อได้ครับ
อืม ครับ ซีรีส์ on แล้ว อืม ไม่ธรรมดา
เฮ้ย
เออ
มันท่าไหนครับไม่ธรรมดาท่าไหน
ผมไม่ได้เท่นะครับความเท่มันติดผมเอง
คิดว่ามันคะ
สามคำหลังจากซีรีส์ on แล้วให้คุณเหรอ ดูต่อไหม
อะไรนะ
ดูต่อไหม เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่
ถ้าดูดูสิบตั้งสิบสอง อี พี ใช่ตั้งสิบสอง อี พี ก็ต้องช่วยกันดูนะทุกคน
อ่า เอาเอาใหม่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 
อ่ะอ่ะ
สามคำหลังซีรีส์
เออ
on จบให้คุณ
อืม
ใจสั่นไหม
เออ ไปถึงเขาถามเราถามเขาถาม
เออ
หมายถึงทุกคนที่ได้ดูครับว่าดูแล้วเป็นไงตื่นเต้นไหม
อืม ใจสั่นครับ
เอ้ย
ใจสั่นแล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนก็ต้องใจสั่นเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
ผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับซีรีส์ Heart Killer ครับ on ทุกวันพุธเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องจี
ครับ ครับ
เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับ
ครับแล้วก็เป็นเวอร์ชัน uncut ครับสามทุ่มครึ่งที่แอป iQIYI ที่เดียวเท่านั้นครับแล้วก็มีเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณครับ